ฐานธนาคารขยะรีไซเคิล เรามีการคัดแยกขยะ แยกขวดพลาสติก ที่จะสามารถนำกลับมารีไซเคิล กับขวดที่ไม่สามารถนำกลับมารีไซเคิลได้เราก็จะนำไปขาย โดยนักเรียนของชุมนุมเราจะมีการรับซื้อขวดพลาสติกจากนักเรียนห้องอื่นๆ ที่นำมาขายให้กับชุมนุมของเรา เมื่อเราได้ขวดพลาสติกมาแล้ว เราก็จะทำการแยก และนำไปขายที่ร้านขายของเก่า ในส่วนของขวดพลาสติกที่สวยงามและยังใช้งานได้ เราก็จะนำมาล้างทำความสะอาด และนำมาประดิษฐ์เป็นที่เก็บไม้กวาด โดยขั้นตอนและวิธีการประดิษฐ์ทั้งหมด ก็จะเป็นนักเรียนของชุมนุมเราที่เป็นคนคิดและลงมือปฏิบัติ เมื่อเราได้ที่เก็บไม้กวาดอันสวยงาม เราก็จะนำไปมอบให้กับห้องเรียนต่างๆ จะเห็นได้ว่าการนำขวดพลาสติกมารีไซเคิลสามารถนำกลับมาเป็นของใช้ได้ และมีประโยชน์มากเลยค่ะ ชุมนุมของเราขอขอบคุณค่ะ